สวัสดีครับผมสายชนคุณโกช่องช่อง,รงครับรถเก่าตัองทําใจได้ครับนี่จะมาเปลี่ยนกล้องโซล่าเนี่ยโดยทีว่าคมรูเบื้องต้นนี่กล้องโซล่าตัวนี้เวยครับโดยใช้สายสตเิเองไม,ม่มีเงินนี่ก็ซื้อมีสายสเติสั้นนีน่เก็บได้ขางทางนอเอานี่ นึ่คุณเจส่วนใหญ่หลดก็ฝึกจากเข้ามาเปลี่ยนกองโซล่าบางบางทีมันบางทีคนเรามันมันไม่เรียนรู้ตัวเองมันก็ไม่รู้หรอกมันต้องศึกษาเรียน,นรู้รอย่างไรก็จำมองในวิธีการง่ายๆเอาสายสตนเนีด่ดูดูนะครับรลุดพมเองเนี่แหละขับรถุดเกา่าทำใจไปขับไปก็ซอมไป นี่ก็เที่ยวไปมาแต่สมแล้วมันถึงอายุการเปลี่ยนเป็นกองโดล่าหาบ่น <c oughs> มือใหม่นะโทษทีนะครับพ่อแม,ม่พี่น,น,นอ้องย,อาาออยิ้วางไงครับ <c> ย <oughs> ิ้มวางไหนได้อยู่หรอวะอ้ยอนาถาเลยอนาถโอ้ยวางไงครับยิ่งได้่ไหม อ้ย่าลวงนะดูกันบนเพลินดนะ้วอย่าไปซีเรียสเลยมั้ไม่ต้องไปล่าหม,มาล่าม,มือเนี่ยกองมันหลุดเราเองก็ต้องทำเองในบางครัง้งอะไรเมียแหละซื้ออะไรเมื่อ,อ,อไรท้ราหลุดเก่าต้องทำใจยังไงนี่แหละดดูดิใครอยากเอาไปใช้กันไนด้เด้อไม่ได้หวงหรอกมาดูกัน โตทีเ้ยโอ้ยตะกุกตะกตัดย็งแค่ขหมดเอาก็พอแล้วยิงก็หาทำรีไทางออกเชิงหยาบหน่อยไอทางเขามานันเชิงไยกระสันไปเรื่อยๆอมันเหนื่อย ง่ายจังโอ้เพราะว่าตอนตอนขันเปลี่ยนตอนนั้นเอาใช้มือเอามันกระดูดสายสเติง่ายจิงของสุนอะเ <c ười> ปลี่ยนเซติ่งก็มาใส่น้ำมัน น้ำมันไม่อยากเน้ะคุณเราฝึกเอาทำเอาโอเคโกรเดอไม่มีคนคนช่วยอันนี้น้ำมันเครื่องเพิ่งไปส่งงานในมุงเทมาวันฉากดูน้ำมันเครื่องขาดนิดหน่อยพอดีแล้วเติมน,น้ำมันเครื่องไปก,ก่อนเยื่น้ำมันเครื่อง ชักดูรถเจ้าของต้องดูได้รักษาเองครับมันก็เป็นเบสิคของคนคนขับรถนี่แหละครับมันเหมือนมีอะไรมาเนาะคนเรารถเจ้า,จาของก็คอยเป็นคอยไป <c oughs> ากางชังเขาก็ยังว่าเขาทำไปแล้วเขาเรียกค่าแรงเท่าไรกันด้ มันเครื่องตูตาไปแรงๆนี่คด้บกล้ยก็หากันให้กล้ยนี่มันเป็นน้ำมันไวหลางของไม่ต้องอยากอะไรโอ้โทษเลยมือใหม่สันมดกูไม่เคยทำเลยอยากทำใ,ใจหลักเฉด นี่ก็ถอดมากันเลยยังกะนอดเบอร์สิบสองอน,นี่แหละกองโซดหละดูดูว่าม,มันจะผนรูไหลายเดือนหลายเดือนไม่ได้เปลี่ยนโอ้ำมาก็เติมไปทั่วทีบอกะบีซิปดาดีเซลดา เรื่น้ำมันไปใช้ประโยชน์ต่อไปนี่ก็ขังไว้โอ้ถุงมือหอดเปลี่ยนนี่นี่ครับมันกีเป็นหลักณะนีงเลยงก็คอยไหลลุ่มตัวนี้กัตัวนี้รู้ยอะเนาะพื้นฐานนี่ก็บอกพื้นฐานเบื้องตุนเชื้อ,อย่าจะไปล่าม,มาอะไรมากไหมอันนี้เครเราสู้กันฟังไม่ได้ว่าสอน ถือว่าลดการค่าใช้จ่ายไปบางคนก็ว่าเคสนี่ไม่น้ำว่าบอกมาสอนหน่อไม่ได้บอกเลยสอนหรอกคือเราสูนฟังเฉยหรอกถูกซีเรียสถ้าไม่ดูเฉยหรอกเดินมีกล้องไหนก้องไหนเดี๋ยวนี้ถ้าใครไม่รู้กองจากของยี่ห้อ,อไรเนี่ยถ่ายตรงนี้ไปเดินเนี่ย ข้าวหอยู่หรอกลานขา้าวหลุยกินอันนี้น้ำมันนี่เขาไว้ลางคือมือขับรถเก่าต้องทำใจดีเลยมั้งนี่แล้วต่อไปก็จะเปลี่ยนกองดักน้ำให้ไหมนี่ยกองดักน้ำทำเอาเองเนาะฟึ้นเอาไนบางสิ่งบางอย่างสิ่งเลก็กๆหน่อยบางทีมันก็ทำให้รถตันหนึงอะไรไหนึ่งทำไปคอยทำนี่แหละครับ ชีวิตคเเนเราเกิดมาจนมันก็ต้องสือ้อละแกเอียว่าจะใครเราเก่อยู่นี่โหลอันนี้ก็เอาสเปกไปให้เขาดูแหละเขาสื่อเขาจัดมาให้แล้วสเปกเดียวกันเองก็ดูเนี่นดูมันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนี่ยี่ห้อมันเนี่ยมึงก็ดู ดูเกียวดูอะไรได้เด้อเกียวมันไหนมีใครถ่ายเห,หมอวะถ่ายคนนี้ก็ผีบะยังไงมั้งคือมันสเปกมันจะคล้ายๆกันนี่กับเ,กนนกเทียบเอาดูเกียวห่างเกียวเหยียบเอียดละเอียดเกียวเลยเปลี่ยนไปเถอะกองโซลานี่กองโซลาเดี๋ยวเปลี่ยนลูกเปลี่ยนเอา่อไรเดี๋ยวก็เก็บเป็นที่เป็นทางกูอย่าไปทิ้งสาทิ้งเส้นสิ่งเวียดล้อมแล้วต้องนั่นสิ่งเวียดล้อมมาไม่ได้ลวกสวยเลย น,นี่นี่กำลงังจะเปลี่ยนล่ะเปลี่ยนก็ไม่อยากดอกเนี่ยแกเปลี่ยนมีคนถ่ายให้ไหมเชื่อแบบนี่เชื่อแบบนี่มีคนถ่ายให้มันง่ายยังล่ะมันจะใส่ไปแล้ว,ลวมีเกี้ยวของมันอยังไงเข้าล่ะ โอ้เขาเลยนี่ก็ต้องแยกน้ำมันมือสิบสองอวิธีการแยกกับแยกเป็นกันอยู่เนาะนนเดินเนี่ยมันทำก็ได้ทุกคนครับม,ม,มันมันมัน่ยากเราถ้าใจเองมันมันทำอะเวืที่แวก็เอามือขันมันยังรุดง่าย เปลี่ยนกองโซล่าเปลี่ยนง่ายๆอยา่างนัะนี่ก็เปลี่ยนทําเองหมดเลยบางทีคุณกลัวมือเปื่อนเออเมันก็คนเราขีดเหมือนกันนะอย่ามาลามานคนเราขีดเหมือนกันบางคนกระจ่างเขาดีกว่าผมมันมีกระตังมาแล้วะตจ้องไปจางเขาทำเองไหนก็นทำมีอาจารย์ดีเดี๋ยวสักวันจะนําไปดูอาจารย์นี่ตอนนั้นนี่ตรงนี้นี่นี่เข,ขาเรียกฟ้าปิดอะไรดูเนี่ย ดูแต่ว่ามัน,เป,นเป็นเสือสูไปเลยตรงนี้เป็นนามรัวสามทีป๋าแกเปลี่ยนปกินฟ้าสูหายดีว่าชา้าไม่ละลายเปลี่ยนวางเดือนนี่แหละต้นต้นเดือนแต่ <c oughs> ย,ยังคบเขาจริงใจเขาจริงใจก็อีกเลยือนอีไม่มีเลดในนะมีวิชาในกาได้มาสังเกตถามแกหมดทุกอย่างค,ครับเอาโอเคนะครับเอฟซี FC. ครับสวัสดีครับ